สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำเค้กวันเกิดนะคะ นี่ ไม่ยากนะสำหรับ basic basic คนที่เริ่มต้นนะคะ เราก็แค่เอาทรงกระบอกมาเรียงต่อๆกันนะ แต่มันจะดูน่าสนใจได้จากการที่มันเอียงกระเทเร่นั่นแหละค่ะ ใครเคยดูการ์ตูนตอนเด็กๆดิสนีย์นะ เรื่องอะไรอะ อะไรอะเจ้าหญิงนิทราปะที่นางฟ้าสามคนเขาทำเค้กให้อะค่ะ แล้วมันเอียงกระเทเร่นั่นแหละ จริงๆอันนั้นเอียงกว่านี้เยอะนะ มีไม้กวาดมาค้ำยันด้วยนะ มันก็ดู เออ น่าสนใจดูเป็นอะไรที่แปลกตานะคะ ถ้าเป็นการดีไซน์ก็ถ้าอะไรที่มันไม่เหมือนจริงอะ มันมันเกินกว่าความจริงในชีวิตประจำวันของเราอะ เราก็จะรู้สึกว่า เฮ้ย มันดูแปลกดี น่าสนใจดีนะคะ อันนี้ก็เอียงๆนิดหน่อยนะ ยังนึกถึงความเป็นจริงอยู่ว่าให้มันวางอยู่บนแท่นได้ นี่ทำครีมนะคะ ทำครีม ตรงโปรไฟล์เนี่ยมันก็เหมือนกับหัวบีบนะคะ เราจะทำให้ครีมมันออกมาเป็นยังไง เราก็ปรับหัวบีบนะคะ ถ้าใครทำขนมบ่อยๆ น่าจะเข้าใจได้ดีนะ อาจจะสามารถดีไซน์เชฟของครีมได้มากกว่านี้นะคะ นี่ปักเทียนลงไป ทีแรกก็คิดว่า เอ้ย เอียงดีไหม ไม่ดีนะคะ เอาตรงๆแล้วกัน อ่า ก็ใช้อาศัยการปักแบบเอียงๆแทน ถ้าใครมีเวลาก็สามารถจะทำสีนะคะ เพิ่มเติมรายละเอียดใช้บรัชค่อยๆเขียนได้นะ ในเค้กแต่ละชิ้น แต่นี้พลอยคือขี้เกียจนะคะ ทำแค่นี้พอ อ่า เสร็จแล้วจะใส่ตัวอักษรนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ตัวอักษรอีกแบบนึงนะ โดยการใช้ความสามารถของฟังก์ชันต่างๆใน Nomad เข้ามาช่วยนะคะ ได้ตัว H แล้วนะคะ แล้วก็ บี ดี วิธีการก็คือโคลนมันออกมา แล้วค่อยๆขยับทีละเม็ดนะคะ ตัวสุดท้ายตัว D นะคะ โคลนมันออกมาก่อนนะคะ เป็นแท่งๆ แล้วก็ค่อยมาขยับทีหลัง เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นทำสีค่ะ ทำสี นี่ เราก็สามารถจะปั้นออกมาทำเป็น แล้วก็ไปปริ้น เออ ปริ้น ปริ้นเป็นการ์ดวันเกิดก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้เป็นต้นนะ มันก็สามารถเอาไปประกอบกับอะไรได้หลายอย่างนะคะ ก็จบแล้วสำหรับวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ